สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะฮะก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับของฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับก็ได้เดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับโดยผลงานทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะฮะในรายการชิงแชมป์อาเซียนนะครับก็จบด้วยการเป็นอันดับสามของรายการนี้โดยการลงเล่น สี่ นัดชนะติมอร์เลสเต สี่ศูนย์ เสมอเมียนมา ศูนย์ศูนย์ แพ้จุดโทษอินโดนีเซียด้วยสกอร์รวม เจ็ดแปด และชนะฟิลิปปินส์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากเดินทางถึงไทยนะครับทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอตกูลนะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกนะครับว่าก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆนักกีฬาทุกคนที่ร่วมกันทำการแข่งขันในรายการนี้ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่านี่คืองานแรกของผมซึ่งตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้เรียนรู้และรู้จักนักกีฬาทุกคนก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะก็ยอมรับนะครับว่าน่าเสียดายที่เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายอย่างการเป็นแชมป์ในรายการนี้อย่างที่เราต้องการเอาไว้ได้นะครับแต่ก็แน่นอนว่าหลังจากนี้นะครับยังมีทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายนรวมถึงซีเกมในช่วงเดือนธันวาคมนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าอาจจะมีนักเตะบางคนที่ติดเข้ามาหรือบางคนที่หลุดหายไปเพื่อคว้าโอกาสลงสนามให้ได้มากที่สุดนะครับก็อยากให้พยายามรักษาร่างกายทำงานให้ดีเพื่อให้ได้โอกาสมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งส่วนคนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับก็อยากให้พยายามทำงานกันหนักต่อไปนะครับเพราะทางทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนก็จะพยายามนะครับหาข้อมูลและดูฟอร์มการเล่นของทุกคนเพื่อเลือกมาช่วยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ต่อไปนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้นะฮะโปรแกรมต่อไปก็คือการแข่งขันฟุตบอล afc u ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับโดยไทยเราก็อยู่กลุ่ม F ร่วมกับมาเลเซียเลบานอนและมองโกเลียนะครับซึ่งก็จะแข่งขันกันนะฮะระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยก็มีโปรแกรมดังต่อไปนี้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับพบกับมองโกเลีย ยู ยี่สิบสาม ที่ บี จี Stadium ในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีต่อด้วยนัดที่สองนะครับเลบานอน ยู ยี่สิบสาม พบทีมชาติไทยที่ บี จี Stadium นะครับในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและนัดที่สามนะครับทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียที่ บี จี Stadium นะครับในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแฟนบอลไทยก็สามารถติดตามรอชมรอเชียร์กันได้ก็เชื่อว่าจะมีถ่ายทอดสดมาให้แฟนบอลได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับส่วนจะเป็นช่องทางใดเดี๋ยวฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้จะอัปเดตทางช่อง YouTube และก็แฟนเพจอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับหรือแฟนบอลนะฮะสะดวกนะครับจะไปชมที่สนามก็ก็น่าจะมีการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับก็ติดตามรายละเอียดกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ